กราบสวัสดีวันนี้พบกับผมเหมือนอีกเช่นเคยมาวันนี้อยู่ในเกม Lucky Neko หรือเรียกกันง่ายๆว่า แมวทองของแท้แล้วกันมาวันนี้ขอจัดทีเดียวไหลนอกก็ยาวแล้วกันเออ วันนี้ก็ วันนี้ก็พกมาน้อย ขอใช้สอยอย่างประหยัดแล้วกันเออเปิดหัวที่ไม้สองก่อนเลยดีกว่า มาจัดเอาต่อสิบไม้สิบหมุนไปก่อนเลย วันนี้พกมาน้อยขอใช้สอยอย่างประหยัดโอ้ยเปิดหัวมายังเนิร์ดๆสลับเปิดโบไปก่อนเลยแล้วกันโอ้โห ยังไง แล้วไหลเคมาช็อตนี้มาไฟหนึ่งทีสวย แล้วไหลไหมหนึ่งทีหูย มาเลยมาแล้วแล้วไหลคิวกับสาลายยังไงหูย แล้วแซลมอนยังไหลอยู่หูย มับก็ให้ก้อนโตไหลมาสวยๆมาน้ำเหมือนข้างบ้านสุดจะจัดเลยช็อตนี้หูย มาเปิดโบกำลังไหลซิ่งเลยขยับไปไม้สามเลยดีกว่าเออ ขยับไปไม้สามดีกว่าเปิดโบกำลังไหลซิ่งแล้วไหลเคมาช็อตนี้มับมับมับโอ้โหย แหละเป็นเป็นเจแถวสองระวายเชื่อมสิบกับเจช็อตนี้สวยแล้วเป็นเป็นวายแถวสองยังไง วายเชื่อมมับมับเข้าให้โอ้โหย มาละเว้ยมาละวะแล้วหวายยังเชื่อมอยู่หูยแล้วไหลแซลมอนมาอีกหนึ่งที โอ้โห มับก็ให้ super mega ไหลมาสวยๆเลยสุดจะจัดเลยช็อตนี้บอกเลยว่ารู้เรื่องก็ต้มเครื่องสุดจะจัด เออแล้วยังไงโอ้โห แล้วอุ้ยหวายเชื่อมมาช็อตนี้แล้วมามามาคูณสิบสองห้อยหูย ยังไงแล้วหวายยังเชื่อมเอโคมไฟ หมับไปคูณสิบสี่หูไหลไม่หยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้หมับไปหนึ่งทีหูย เอาเรื่องวะเฮ้ย มับก็ให้ super mega รันถุงบุ้งไฟแดงในช็อตนี้บอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องเรื่องต้องเครื่องสุดจะจัดเออ เอาเรื่องเฮ้ย โอ้โหแล้วเปิดบอลไหลอย่างซิ่งเลย ขออนุญาตเปิดบอลอีกหนึ่งทีแล้วกัน ขออนุญาตเปิดบอลอีกหนึ่งทีแล้วกันโอ้โหโอ้โหโอ้โหไหลเกลือพอเลย ปิดบอลก่อนเลยดีกว่าโหไหลเกลือจัด ยังไงไหลหมดสุดท้ายแล้วหวายเชื่อมเจช็อตนี้ มาควายหนึ่งทีสวย แล้วไหลแซลมอนกันหน้าคิวชิวมายี่สิบสี่ แล้วหูยสเก็ตติวลงมาสี่ตัว โอ้โห บอกเลยว่า หวานเจี๊ยบจานโหเฟียวฟ้ามะพร้าวแก้วเออผมบอกเลยว่าโคนหัวกระโดด โคนหัวกระโดดตีนกาแล้วไหลคิวไม้หนึ่งทีหูยแล้วไหลแซลมอนไม้หนึ่งช็อต ยังไงแล้วนาเขียวเอ้ยไม่ใช่นาเขียว สาหร่ายแล้วมาไฟหนึ่งทีสวย โอ้โห ไปติดเกมสาวถ้ำซะแล้วโอ้โหช่วงนี้เกมสาวถ้ำกำลังไหลดุเดือดเลยผมบอกให้ เลยมาร้องหน่อยมีคนบอกว่าแมวทองของแท้กำลังไหลดีก็เลยขอลองหน่อยแล้วกัน เออในกลุ่มมีคนบอกว่าไหลดีก็เลยจัดเลยแล้วกันโหไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงเยอะแล้วมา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  คูณสิบแปดให้สวย แล้วโหย ยังเนืดๆอยู่ยังเรื่อยสามไม้สามหมุนแล้วยังไงไหลเคมาช็อตนี้สวย แล้วสาลายหนึ่งทีโอ้โหแล้วยังไง โอ้ย ไหลน้อยจะไหลนะโอ้โหเอาเรื่องว่ะเฮ้ย ตอนโตไหลมาช้ำๆเลยช็อตนี้ ยังไงโอ้โหเหลือหมุนสุดท้าย แล้วไหลเอมาทิ้งท้ายสวย แล้วไหลคิวชิวมาเท่าไหร่โอ้ย เอาเรื่องเอาหราวอ่ะเฮ้ย ไม่กล้าไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้โอ้โห เอาเรื่องเอาหราวจัดเลยว่ะเฮ้ย แล้วรางวัลรวมรั่นมาสองเก้าหนึ่งโอ้โห ไหลน้อยจะไหลนะเออ อย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยแมวทองพยองใจมาขยับไปไม้ห้าเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดรำนำเพลงเยอะขยับมาไม้ห้าเลยดีกว่าเออ ยังไงเปิดหัวมาอุ้ย เมื่อกี้แมวทองมาเต็มเลย อะไรครับเนี่ย แล้วโหย ยังไง ยังเนิร์ดๆอยู่ โอ้โหย ไม้ห้านิ่งกิฟเลย ไม้ห้านิ่งกิฟเลยโอ้โห พอเลย มาขยับมาไม้หกดีกว่าเราจะไม่ย้ำไม่ซ้ำสลับปิดโบเปิดโบไปถ้ามันไม่หรุยไม่ไหลมายังไงเปิดโบหน่อยแล้วกัน แล้วไหลเคมาช็อตนี้เลยมามามาโอ้โหย แล้วหวายยังเชื่อมอยู่ยังไงสวยแล้ววายเราสองตัวยังไงอุ้ยลั่นมาช็อตนี้มาไปอุ้ยสวย มาแล้วขอยแรงอีกแล้ววายยังเชื่อมเองกับแซลมอนลั่นมาช็อตนี้หูยแล้วไหลคิวชิวมาหนึ่งสองเก้าหูยแล้วหน้าสิบกับหน้าพัด คูณแปดเขาให้สวยอยู่หูยแล้วหน้าเจยังไหลอยู่ขอสาหร่ายแถวหนึ่งพอโอ้โหย สาหร่ายแถวหนึ่งไม่มาโหแล้ว super mega ไหลมาสวยๆเหมือนน้ำหมวยข้างบ้าน สุดในรุ่นคุณนี่แหละบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ ยังไงโอ้โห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 ยังไงหนืดแล้วโอ้โหขยับ ถ้ามันไม่หลุยไม่ไหลแล้วก็ขยับอย่าไปย้ำอย่าไปซ้ำสลับมองสลับไม้ดูสลับปิดโบเปิดโบดูโอ้โห เปิดโบมันไหลรัวก็สลับปิดโบดูแล้วกันเออ ยังไงโอ้โหแล้วยังเหลือสองไม้สองหมุนไม้เจ็ดอยากเกลือนานแล้วอุ้ยสเก็ตติ้วลงมาล้อสามตัวแล้วจะมาหรือเปล่าโอ้โห ยังไงโอ้โหสวยจัดสเก็ตติ้วลงมาแถวสุดท้ายโอ้โห เอาเรื่องว่ะเฮ้ยแล้วไหลเจมาช็อตนี้คูณสิบสี่ให้สวย แล้วเปลี่ยนมาหน้าพัดมาให้หนึ่งทีอุ้ยแล้วยังไงหวายเชื่อมแมวทองกันหน้าคิวชิวมาโอ้โห เอาเรื่องว่ะเฮ้ย หมับเขาให้ super mega รันทุ่งวงไฟแดงในช็อตนี้หูเฟี้ยวฟ้าวพาวแก้วบอกเลยว่าจึงปังมากนะหูสุดจะจัด เออสวยจะจัดเลยว่ะเฮ้ย ทุนน้อยจะร้อยเปอร์ เออ ยังไงโอ้ยแล้วไหลหมาช็อตนี้หมับให้คุณยี่สิบสองสวย โอ้โห แล้วลั่นมาเท่าไหร่โอ้โหเมกาไหลมาสวยๆเลยโอ้โห รอเรือต้องเป็นรอเรือรอลิงต้องเป็นรอลิงเอ้ยไม่ใช่อะไรครับเนี่ย ยังไงแล้วยังไหวยังเชื่อมคิวอยู่มาไวหนึ่งทีสวย โอ้โห แล้วไหลสาหร่ายมาอีกหนึ่งที แล้วไหลสิบเคมาช็อตนี้สวย โอ้โห หมับค่อยก้อนโตไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้โอ้โห เอาเรื่องเอาเหลาอ่ะเฮ้ย ยังไงโหหมุนสุดท้าย แล้วโห บอกเลยว่าไหลนอกเข้าฟรีหมายนี้คุ้มจัดโอ้โหดูดิ ไหมเอ้ยไหมเฉยไหลนอกเข้าฟรีไม้เจ็ดบอกเลยว่าโคตรคุ้ม มาขยับไปไม้แปดเลยดีกว่าโอ้โห เอาเรื่องว่ะเฮ้ย สลับเปิดโบหน่อยแล้วกัน ยังไงแล้วโอ้โหโอ้โหแล้วไหลมาหน้าพัดมาช็อตนี้ โอ้โห แล้วไม้แปดอย่างเกลือ แล้วไม้แปดอย่างเกลือโหยดูทรงแล้วไม้สูงสูงน่าจะเริ่มเกลือแหละ ไม้สูงสูงน่าจะเริ่มเกลือแล้วโหยลองปิดโบหน่อยดีกว่า ผมว่าไม้สูงสูงมันน่าจะเริ่มเกลือแหละทุกคน โอ้โห ผมบอกเลยว่าอย่าวู่วามเดี๋ยวมันจะวู่วาบ ถ้าไปถึงไม้สิบแล้วมันยังไม่ไหลผมขออนุญาตถอยลงไปไม้ต่ำๆเหมือนเดิมดีกว่า เออ ไม้สูงๆดูทรงแล้วจะดูด โอ้โหดูดิ ไม่ไหวเลยวะ มา ถ้าไม้สิบมันยังดูดอยู่ลงไปไม้ต่ำๆกันดีกว่าทุกคน อย่าไปวู่วามเลยเดี๋ยวมันจะวู่วาบ มันเริ่มดูดแล้วผมว่านะเออลงไปไม้ต่ำๆดีกว่าอย่าไปย้ำอย่าไปซ้ำสลับปิดบอลเปิดบอลดูแล้วไหลมาช็อตนี้ลองเปิดบอลเลยแล้วกัน แล้วนาสั่นเป็นหนังอินเดียไปหนึ่งที ยังไงแล้วไหลอุ้ยนาเขียวมาช็อตนี้สวย โอ้โหโอ้โหยังไง ยังไงยังไงโอ้โห เข็มปีเลยพี่จ๋าลงไปไม้ต่ำๆดีกว่า ลองไม้ห้าหน่อยแล้วกัน รอบแรกไม้ห้ามันเกลือไป ลองดูเผื่อมันจะซิ่งไง ลงมาย้ำมาซ้ำอีกรอบ ยังไงโอ้โห มาไฟสวย แล้วอุ้ยโคมไฟรั่นมาช็อตนี้โอ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย มาพอให้ super mega ไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้โอ้โห เอาเรื่องเอาหลาแล้วไหลเจมาช็อตนี้แล้วไหลแซลมอนอีกหนึ่งที แล้วไหลสิบอีกหนึ่งช็อตอุ้ยแล้ว scatter มาล้อสามตัว ยังไงเอ่ย ยังไงแล้วหูจะมาหลอกให้อยากแล้วจากไปหรือเปล่าหูย ขอร้องเลยอย่าให้ร้องขอแล้วลงไหมลงไหมอุ้ยแล้ว scatter ลงมาหูย ตบมือเลยครับสวยจัดผมบอกเลย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย ยังไง แล้วหูจะฟรีในฟรีหรือเปล่าแล้วไหลเคฟหมาช็อตนี้ยังได้ลุ้น scatter อยู่ ยังได้ลุ้น scatter อยู่ยังไง มับมับมับแล้วสาหร่ายยังไหลอยู่อะเฮ้ย มาขนาดนี้ scatter ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปว่ะเฮ้ย แล้วก้อนโตไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้โอ้โห ยังไงโอ้โห แล้วอุ้ยไหลมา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 คูณสิบหกก็ให้สวย โอ้โห ยังไงโอ้โหยังเหลืออีกสี่ไม้สี่หมุนคูณสิบแปด ขอแค่หมุนเดียวพอรู้เรื่องก็ต้มเครื่องแน่เออ แล้วยังไงมาพอให้สวย โอ้โห บอกเลยว่ามามาแค่หมุนเดียว เออผมบอกเลยว่าเสียฝาของเผาแก้วแน่ยังไง อุ้ยแล้วหวายเชื่อมเคหมาช็อตนี้มาพอให้สวย แล้วหวายยังเชื่อมเจคิวอยู่หูยแล้วหวายมารอยังไง หวายเชื่อมสาหร่ายกันหน้าเอสวย โอ้โห มับก็ให้เมกาไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้ โอ้โห เอาเรื่องเอาราวอ่ะเฮ้ย มับเขาให้โหรางวัลรวมไหลมาสวยๆเลยช็อตนี้ เอาเรื่องจัดแล้วยังไงยังไงโอ้โหเข้าฟรีไปทีนึง ไม่มาเลยมาขยับมาไม้หกดีกว่า โอ้โห ปิดโบหน่อยแล้วกัน ขออนุญาตปิดโบหน่อยแล้วกันไม่รู้จะซิ่งหรือเปล่า โอ้โหนิ่งกิฟเลยทุกคน ไม้หกดูนิ่งๆแล้วไหลคิวหมาช็อตนี้แล้วเป็นภาษาอะไร โอ้โห ยังไงโหยดูนิ่งๆนะทุกคน มันดูเค็มๆยังไงไม่รู้ไม้หกโอ้โห มาขยับไปไม้เจ็ดดีกว่าเดี๋ยวทิ้งท้ายที่ไม้เจ็ดดีกว่าเพราะว่ารอบแรกไม้เจ็ดอย่างซิ่งผมบอกเลย รอบแรกไม้เจ็ดอย่างซิ่งก็ขอเปิดโบไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดรำทำเพลงเยอะเปิดโบไม้เจ็ดไปเลยดีกว่าแล้วไหลเจหมาช็อตนี้โอ้โห มาควายสวย แล้วยังไงไหลสาลายมาอีกหนึ่งทีสวยจัด โอ้โห ก้อนโตไหลมาสวยๆเลย เอาเรื่องวะเฮ้ย ยังไงอุ้ยแล้วทิ้งท้ายทิ้งท้ายหมุนสุดท้ายหูยสวย แล้วไหลสาลายมาอีกหนึ่งทีมาก็ให้หูย แล้วไหลแซลมอนไม้หนึ่งช็อตแล้วเป็นเป็นหวายหวายเชื่อมช็อตนี้มาก็ให้หูย แล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งทีอุ้ยไหลมาช็อตนี้สวย แล้วอุ้ยแซลมอนกับแมวทองหูย มาแล้วขอให้แรงอีกหูไหลไม่อยู่จุดไม่อยู่แล้วหูย มับค่อยซุปเปอร์เมการันทุ่งวงไฟแดงในช็อตนี้บอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องรู้เรื่องก็ต้องเครื่องสุดจัดจัด เออ มา เดี๋ยวร่ำรามไปที่ไม้เจ็ดดีกว่าฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ